ลงอนุบัติคน ลงนะ เต่าแตงไก่เก้ได้คง ลงเตะ
อาย น้องขอตัวก่อนนะคะ
ใช่
พอดีลูกไก่ควัดกับขาแขนหมดแล้วค่ะ
ไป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  ไอ้นำการกันนู่นเลยกัน
พี่กำพล
เออขวาหญิง ขวาหญิงมาที่นี่อีกแล้วขวาหญิงไม่กลัวเด็ดพ่อ
ไม่มีความรักให้กันเราไม่กลัวอะไรทั้งนั้น เราต้องการอยากจะมาอยู่กับนายกำพล พ่อบังคับให้เราแต่งงานกับ องค์ราชา สินชัยจากมหานครไกลนรานนท์ แต่เราเองบอกตรงๆว่าเราไม่ปรารถนาใครนอกจากนายกำพลคนนี้ ที่ยังไงฉันก็เป็นของนายแล้ว เราจะยากดีมีจนจะอยู่คู่กันไปตราบชั่วนิรันดร์กาล นายสัญญากับฉันแล้วไม่ใช่เลยว่าจะรักฉันไปจนวันตาย
ควาหญิง เราจะรักควาหญิงไปจนวันตายแต่การที่เรามาอยู่ร่วมเออเป็นคู่ผัวตัวเมียกันนี่ เราคิดว่ามันไม่ควร
จะมากล้าวแกล้วอะไรกัน ฉันมีหน้าที่เป็นเมียหรือภรรยาคุณมีหน้าที่เป็นผัวฉัน อย่าพูดกล้าวอย่าเรียกอย่างนั้น เรียกฉันว่าหญิงเฉยๆก็พอ นะมาทางนี้ดีกว่า ไปนั่งพูดคุยกันหน่อย ฉันไม่สบายใจเลย
ไม่ใกล้เลยไปไหนเม็ดเลววันนี้ กว่ายิ่งกระเร็วมันติดปีกบินแม่เอ้ยแม่ จากพัวมาไล่วันแล้วฉันกันนี่ เคยตามกูบอกว่ากูจะอย่างพัวนี่ วาย ใครร้องเพลงมากี้คะ ปีครับ
เสียงดีนะ
ขอบใจครับ
น้องคะ
มาใจไปไหนมาตัวอะไร
น้องอามากับขวายิงคะ น้องยิงไปได้แล้วอะ
ดูเป็นหนังเล็กกับน้องพุ่นตรงดู เราอยากไปนะ ร้อยกว่าป้ามาพบ คนหน่วยก็พบแล้วแล้วเลย เออ
น้องคะ
น้องทำอะไรอย่างนี้
อ๋อเมื่อก่อนน้องอยู่โรงงานผ้าหนาไหมคะ
ทำเลยไหม
เลิกแล้วไม่พอใจ รายได้ไม่พอ
ใจอะ
ผ้าหน้าไม่ว่าก็ทำปีดนี่
อ๋อก็ทำปีหนึ่งไม่มาคือว่าก็ไหวปีอีก อ่า กูก็ไม่เข้าใจแต่นั้น น้องไม่ทำแล้ว
ไม่ทำแล้วค่ะ
อ๋อ ตอนนี้ทำไรอะ
น้องทำงานออฟฟิศค่ะ
ออฟฟิศ
ค่ะ
อยู่ไหนอะ
เอ่อร้านอาหาร
อ๋อ
เห็นว่าออฟฟิศไม่พอเลิกลานแล้วแค่เขาออฟพาไปควิดไง
อ๋อ เออ นายเห็นชม ร้อย ทำไรได้จริง
เป็นเด็กเสิร์ฟผักหนึ่งค่ะ
เสิร์ฟอาหาร
เสิร์ฟเรื่องเพื่อน
อ๋อ
เป็นเด็กเสิร์ฟได้พักหนึ่งค่ะเลื่อนไปเป็นนักร้อง
เป็นนักร้อง
ค่ะ
ร้องเพลงได้
บายบายค่ะ
ออกตอนนี้กูจองว่าจ้องจุดเลย ไอ้เจ๋งจอบดักหน้า เพลงนี้ของใครไอ้น้อง
ของนักร้องด้นดำค่ะ
ใครอะ
ไอ้ยา
ร้อยเจ้านี้เว้ย นักร้องด้นดำนะ เอออยู่งามเว้ย น้อง
ค่ะ
ให้ได้ที่ช่วยปนีเตอ พี่ตั้งแต่เกิดมาในชีวิตนี้ไม่เคยพบนารีคนไหนที่งามมีรูปปันอาจ ผิวพรรณปัจจตัน ที่น่ารักปนีมาก่อน
เกรงชมหรือเปล่าเรา
ไม่เกรงชมพูดจริงนี่
เลยจ้า
ครับ น้องรู้ไหมว่าความช่วยของน้องทำให้เข้มครัดผีสั้นเลยอะ
ใสอะ
ขาดไม่ตึงไง ว้า ยัดแม่มขาดไม่ตึงนะ เข้มครัดสั้น คมเว้ย คมคมคม นะ
ค่ะ
พี่พูดได้พี่ไม่ล้อเล่น รักใครรักจริง
เลยจ้า
ครับ พอดีพี่ไปในดวงว่าหมอว่าปีนี้ อ่าพี่จะมีบุญวาสนา
เลยจ้า วันนี้พี่ไปดูดวงมาเลยจ้า
ครับ หมอบอกว่าปีนปีนี้นะดวงชะตาของปีจะได้พบสะพาน
ไอ้ไรอะ
ขู่ครอง แม่นไปล้มกูกำคมแล้วนู่น สะพานนะแกขู่ครองขึ้น อยู่คนเดียวมานานอย่างนี้
เลยจ้า
ครับคนอื่นก็มีเนื้อออกกันเป็น เนื้อขู่เนื้อ เนื้อออกก็มาเร่งเลยนะ ไหน
ค่ะ
ไม่ต้องกลัวน้องไปอยู่กับปีใบ
เลยจ้า
ครับ ปียูตีปียู ไม่ขับแขบเลยฮะ
อ๋อที่พี่ยูนี่ไม่กับแคบ
กับกว้างกว้าง
เลยจ้า
กับเป็ดหลายเรื่อง
ที่ไหนอะ
วัดหนึ่ง อย่าแรงหลาย มึงพูดให้กูที่ให้ เต้นเดี๋ยวคุยได้ เดี๋ยวเจ้านี้เดี๋ยวเดี๋ยวน้องเจ้านี้ เฮ้ยอยู่ช่วยจัง
ใครอะ
ตัวเองนะ น้องจ๋า
ใจอะ
น้องรู้ไหมพอปีมาอยู่แค่น้อง รู้สึกว่าหัวใจของปีมันคล้ายๆกับแมงมุมอ่ะ
ใสอะ
รู้สึกว่างใหญ่ไง ผมตายกูกับแบบนี้ เกลียดกลั้นเลยกว่าพาด กำคมเป้
น้องจ๋า ปันปลื้อแล้วใครไม่สามารถจะมาแยกเราออกจากกันได้นะจ๊ะ เลยจ้าครับ น้องใจอะน้องนอนกลางคืนน้องเอากรรไกรมาใส่ใต้หมอนไว้สักอันนะ ใส่อะถึงเราจะอยู่อ้างกันแค่ไหนเราก็ไม่อ้างกรรไกรไง
โอ้ยกรรไกรมันทิ่มหูเลย ไปใส่ใต้หมอนเลย คมเป็นก็อันนู้นเลย
ไงคะ ไงคะ นี่ปีเป็นคนพูดเก่งจังเลยเป็นนักพูดไหมคะไม่ เห็นพูดมันหนักปราดเลย
คือเป็นทายาทนั้นของปีจักกันปีเป็นล้านของห้อยแมงภูเลย ก็อยากจุนตอนปูไว้หน่อย ห้อยแมงภูก็พัดกาโปรไว้เยอะ
เออจุนตอนปูเลยหนักกาวี เลยจ้า
ครับ
หนูคนลังหนูชื่ออะไรอะ
ชื่อเถงครับ
แล่งคำคมเป็นไหมคะ
เป็นครับ
ลองเล่ที่คะ
ปลาพึ่งลับครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยบาดเอาบุ้งกูแล้วโอ้ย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 คมแก่ตายก็เจ๋ง
คมเป็นน้องคะ
พรุ่งนี้ไปเที่ยวบ้านดอนนะ ไปจับปลาน้องไปเตี๋ยว
เลยจ้าจ้า หลอกไหมอะ
หลอกกันใจกันไม่ล้มลง ไปเลยหัวเขา อย่าเล่นไอ้กวน
นะคะ
พรุ่งนี้ไปเที่ยวกันนะ น้องจ๋า
คะ
วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์แกจะตึงเลยนะ พี่จะบอกรักน้องเป็นภาษาไทยก็ดูมันกะไรกะไร พี่อยากบอกรักน้องเป็นภาษาอังกฤษว่า ไอ ที ยู ได้ตายโอ้ ไอ ที ยู อันโกม่าเลยเนอะ ก็ว่า I love you
เออ I love you I love you
ครับ
ปีนี้ต้องไปหัดพูดไหมอังกฤษนะ
ครับพอดีปีไม่กระจับ
เลยจ้า
ครับ เห็นน้องแล้วพี่รู้สึกว่ายังไงไม่รู้
นะเลยจ้าครับ พี่นุ้ยนี่ไม่รวยอะไรนี่เดี๋ยวพูดทำให้เราใจอ่อน
ใจยาลาคา ไอ้ยาคอยเออพี่เออ ไหนอะเบียร์ไว้แล้ว ถ้ากูแต่งงานแล้วรู้มันต้องให้นายอ้างจัดให้ ให้ดังนี่ จะได้ร้อย ไอ้น้องแน่
ค่ะ ปีนี้ดูที่ตอนหน้าตานั้นไม่ใช่ คนถ้าดูไม่เป็นนั่นจะไม่รู้อ่ะนั่นค่ะ นั่นค่ะ นั่น
เห็นมึงอย่านั่นแล้วนะ คนดึงจ้ากูอย่างมั่งนะ
ช่วยล่อมากเลยถึงน้องนั้น แต่ไม่ช่วยแต่ปีนั้นหน้าตาดีหรือคงจะไม่ ไม่ไม่น่าจะมากูจ้างกูชมไม่พื้อ
นะจ๊ะ
ค่ะ อืมเล่ตอนนั้นเล่เล่หน้าตอนนั้น นี่ตาก็ยังว่าตาพญาอินทรี น้ามุกพญาเยี่ยว อืมเล่ตามันมีแพนด้า ไอ้หน้าสวนสัตว์ ไอ้หน้าสวนสัตว์